สวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Content อะไรนะตอน
Content Warning ครับ
Content Warning ฮะผมวันนี้ผมจะเป็นตากล้องให้ทุกคนเองอ้าว
อ้าวขอโทษขอโทษเอาไปไปไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นี่นี่ไปไป
ผมเป็นตากล้องเองนะครับผม แล้วก็เราก็มีเงินติดตัวอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคือจริงๆพวกเราเล่นมาหนึ่งวันแล้วครับมียอดคนดูหนึ่งจุดสอง
ไปเราซื้อรี
เคแล้วเป้าหมายคือ สาม เคนะ
reporter ใหม่จะดีกว่าไหม
ใครเป็นอ่ะใครเป็นพิธีกร
เดี๋ยวกูไปให้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถือให้กู
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
เฮ้ยเสียงเสียงตอนไมค์ชัดขึ้นเลยอะ
กูซื้อผู้เปิดรายการ
โอ้ยเหี้ยโคตรเปลืองเงิน
เอาละครับทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับตอนนี้เราต้องขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องกดลิฟต์เพื่อลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวมึงทำไปเยอะ
ไปครับเจอข้างล่างครับผมเจอกัน นี่ลงข้างล่างแล้วผมจะเปิดประตูหน่อยสาม
ไอ้ที่เดิมอะ
สองหนึ่งเปิดประตูแล้วครับ
สวัสดีครับคุณกิติครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าโรงงานนรกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูผีกันนะครับว่ามีผีอะไรบ้างอยู่แถวนี้ไปกันเลยครับทุกคน
เดินบ้านเหรอ
เอาครับตอนนี้เราเข้ามาข้างในกันแล้วนะฮะจะเป็นไงครับไปดูกันได้เลยเนาะ จริงมันเป็นเกมที่ถือว่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะเพื่อนนะ
โอ้ยเสียงดังถือไมค์อยู่ปะเนี่ย
ถึงมาอยู่ครับทุกคน
ว่าแล้วเสียงดัง
ผมกำลังเดินทาง
นี่ครับ ตอนนี้กำลังเดินลงไปข้างล่างกันอยู่ครับ ตอนถึงล่าง
ไปถ่ายน้ำหน้าครับหน่อยหน่อย
ถึงล่างแล้วมึงหามารายงานนะหนึ่งสอง
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราถึงข้างล่างนะครับเราจะไปดูกันว่าผีอยู่ตรงไหนนะครับคุณกิติ ผีน่าอยู่ไม่ไกลจากเราแล้วครับเราก็น่าจะใกล้แล้วครับคุณกิติ
เดี๋ยวตรงนี้เราไม่เคยไปเลย
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ผีผีผีเฮ้ยผีหนีหนีอ่ะ ช่วยด้วยเพื่อน
ไปไปไป
ดิ
หนีดิ
ดิถ่าย
โอ้ยโดนโดนโดนหนีหนีหนี
ถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
แล้วมึง ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ดิไปดิไปดิไปไปดิ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอเป็ดอะ
จะเป็นลูกแล้ว
ไปไปไป
ไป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 
มันตามเราอยู่
เฮ้ยอะไรอ๋อยานตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบตปะ
แบตเหลือห้าสิบไปไปไปกันต่อได้
เดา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 
ข้างล่างข้างล่างอันตรายมันดักตรงบันไดเลยเมื่อกี้
เมื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้น่ากลัวมากครับมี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 ผีครับถือมีด
โอ้โหตอนนี้คุณเป็ดเขาสั่นเขา
มึงไม่อยู่เฉยๆกันวะ
ผมลงลงลง
สั่นมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อทุกคนไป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 
เหมือนเหมือนผีผ้าห่มเลย
ผีแล้วนะ
ผีผ้าห่ม
ผีผ้าห่มไว้ตัวเอง
<laughs> ถ้าถ้า สั่งนะอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มันถือไม้เหรอ เฮ้ยเหมือนมีคนเดินมาเลยอะ
เฮ้ยมีคนมาดิถ่ายถ่ายตรงบันไดไว้
ไหน ไหน
ถ่ายถ่ายถ่ายตรงบันไดไว้ เฮ้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงวิ่งกลับไปยานนะไปไปเลยนะ
ไปเลยนะ
เฮ้ยนี่นี่ จำทางกลับให้ดี
ว่า มันไม่ปลอดภัยว่ะเพื่อน ออกซิเจนจะหมดว่ะ
เอาดิกลับมากลับมากลับกลับกลับ ไอ้ดีก็เข้ามาดิพวกผีโง่ Come on
โอ้ย ห้าวจัดไอ้ เหี้ย
Come on guys
กูไม่อยู่แล้วคนหนึ่งอะห้าวนะ
กูไปแล้ว
ไปแล้วนี่กำลังจะกลับกันแล้วกำลังขึ้นยานแล้วนะครับตอนนี้พูดเลยครับแบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับแบตหมดแล้วครับเจอเลยวะ
ไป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  ก็กลัว
เราที่กลัวมึงก็ไปตายดิ
เออเดี๋ยวกูไปตายให้มึงแค่ถ่ายไว้นะ
เออไม่ต้องห่วงเลยมาดูเนี่ยครับหลังจากถ่ายแล้วครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับใส่ซีดีเข้าไป
สวัสดีครับคุณกิตติครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าโรงงานนรกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูผีกันนะครับว่ามีผีอะไรบ้างอยู่แถวนี้ไปกันเลยครับทุกคนผมกำลังเดินทาง
ไอ้เหี้ยไม่เห็นกู
ตอนนี้กำลังเดินลงไปข้างล่างกันอยู่ครับ
มายอดวิวไม่เห็นเด้งเลยตอนนี้เราถึงข้างล่างนะครับเราจะไปดูกันว่าผีอยู่ตรงไหนนะครับคุณกิติผีน่าอยู่ไม่ไกลจากเราแล้วครับเราก็น่าจะใกล้แล้วครับคุณกิติ
แล้วมันออกมาจากประตูไปเมื่อกี้
อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยผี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 เฮ้ยผีหนีนี่อ่ะช่วยด้วยเพื่อน
ตัวอะไรอ่ะ
ไปไป
ทำไมยอดวิวไม่ติดไปติดไปติดไปไปดิ
ไหนมันอยู่ไหน ก็วิ่งกันอย่างเดียวเลยอะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันไม่มีคนตายอะเป็ดอะ
เป็นลูกแล้ว
วันนี้วันนี้วันนี้ขอสักห้าร้อยแล้วกัน
ไปไปไป
โอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้น่ากลัวมากครับมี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 ผีครับถือมีด
กูขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โหตอนนี้คุณเป็ดเขาสั่นเขา
มึงไม่อยู่เฉยๆวะ
ผมลงลงลง
สั่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อทุกคนไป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 นั่นแหละ
ก็ทำให้มันได้พันหนึ่งก็จบแล้ว
ฮะ
พรุ่งนี้ทำให้มันได้ได้พันก็จบแล้วนี่กำลังจะกลับกันแล้วกำลังขึ้นยานแล้วนะครับตอนนี้
กูเปล่าฮะมันฮะในคลิปวิดีโอไปไปไป
พูดเลยครับแบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เพื่อเอามันได้เว้ย
เอาได้เว้ยเพื่อนเอาได้เว้ย
ปล่อยไว้ลุยเว้ย
เพื่อยอดวิวเอง
มีเงิน
เออเอาเว้ยเพื่อน
สองร้อยแล้วซื้ออะไรดีวะ
เอาแล้วไฟไฟฉายอะ
ไปใส่ในตัว
น่าน่าจะคือหมายความว่า
แต่ เหี้ยไม่ใช่ที
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะลงไปกันข้างล่างเดี๋ยวครับไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้หัวท้ายไว้พวกเราทำไม่ได้
วันนี้กูเสียสละชีวิตเอง
หนึ่งพันสองร้อยวิวเว้ยถ้าใน YouTube เราทำไม่ได้พันสองร้อยวิวก็ดีนะ
เรากำลังเข้าสู่ดินเก็บฟิล์มไว้ถ่ายผีเลยเนี่ย
แฟร์เลย
ตองว่าวันนี้เป็นไงวะเพื่อน
วันนี้ดีครับดีทุกคนเป็ดโยนไฟเข้าไปเลย
โอ้โห
อย่ามองไม่เห็นเลยวะ
ไฟแดงเลยวะ
เดี๋ยวจำจำทางออกให้ดีนะเว้ย
เออ
ไอ้ที่โยนแล้วเก็บไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผี
อะไรอะไรไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยมันหายแล้ว
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ผี แมงมุมแมงมุม เป็นมึงมึงเก็บ flare ไปได้นะ
ตอนไม้มันตกอะ
ไม่ใช่แพ้แพ้
ไม่ไม่ใช่ flare
ไม้ตกเนี่ยไม้เนี่ย
ไอเป็ดมึง ไม่อยู่ที่มือกู
อันนี้ไม้ใครกูเก็บแล้วกันนะ
ไม่รู้
<laughs> ทำไมมีไมค์อ่ะ
ไหน
มึงได้ยินเสียงปะ
เสียงปุ๊เสียงปุ๊
อ๋อ
ยังถ่ายไม่เห็นผีเลย
เดี๋ยวนี่กำลังหาอยู่เฮ้ยดินเนี่ยดินดินเนี่ยเฮ้ยดินกูโดนกูโดนกูโดนเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ ใครโดนเอ้ยกูโดนเหมือนกันกูโดนเหมือนกันกูโดนเหมือนกันเออกูโดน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 กูกูตายกูตาย
โอ้ยโอ้ยแมงมุมแมงมุม
โอ้ย
ไอ้ตอนไอ้ตอนเหลือคนเดียวไอ้ตอนเพื่อน ไอ้ตอนรีบไป ไอ้ตอนเก็บของหนีไป ไอ้ตอน เหลือมึงคนเดียวแล้วเพื่อน ไอ้ตอนมันมาหามึงแล้ว ไอ้ตอน
โอ้ยโดนโดน
ไอ้เหี้ยแล้วมันติดติดเมืองนี้มันจะรอดยังไงวะ
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยตายหมดเลย
มันตายไหมมันไม่ไม่ตาย
ไม่ตายเว้ย
แต่มันออกไม่ได้
พยายามยื้อชีวิตมันอยู่รู้แล้วรู้แล้วตอนวิ่งตอนไอ้ตอน
ตอนตอนมึงต้องไปต้องกลับเลย
ตอนไปกลับเลยตอน
อีเบิร์ตายหายไปแล้ว
เพื่อนตายหมดแล้ว วิ่งไปตอน
ไงดีวะเฮีย
วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ
วิ่งไปดิ
ไงดี
ไม่ต้องถ่ายแล้วตอนไป
กู พวกกูตายหมดแล้ว จะเอาคอนเทนต์มึงเชื่อไหมมันจะเอาคอนเทนต์
โอ้ยหัวใจจะวาย
กลับไปเลยกลับไปเลย
เฮียเอ้ยเหลือสี่สิบเซน
กลับไปเลย กลับไปเลย
ตอนไม่ต้องถ่ายแล้ว
กลับไปเลย กลับไปเลย
ปิดประตูดิ
ลก เอามันเอาอ่ะ
ทำอะไรของมันวะเอาเอาช็อตสุดท้ายเหรอ
เสียงเฮียอะไรวะ
ปิดดิ
ปิดประตูสิวะ ทำอะไรของมันวะ
เสียงอะไรอะ
มันจะรอถ่าย
ยังไง
มาไง มาไงมันมาแล้วนะปิดดิ
ตอนมาแล้วตอนปิดประตูตอนปิดประตูนี่
ไปได้เฮียไปแล้ว
เฮีย
เอาลูกเม็ดลี
กดไปต้องกดไปดิ
เอาไม่กดอ่ะ
ไปดิ
กดดิ เฮียตอนพูดเราไปดิอ่ะ ไอ้สัสเฮียคนน่ากลัว
กูโดนแมงมุม
หัวใจกูจะวาย
เฮีย
หัวใจกูจะวายกูเห็นแล้วหัวใจกูจะวายเฮีย
กูโดนกินเนี่ย
แล้วเมื่อกี้กูกูไปติดอยู่ข้างหลังมันน่ะไอ้เหี้ยแล้วกูออกไม่ได้ โอ้กูได้ช็อตสุดท้ายเลยปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เดี๋ยวมึง
โอ๊ย
มึงเห็นกูเมื่อกี้ปะกูเอาไปดิกูเอาไปดิ
พันสองร้อยวิวเว้ย
เป็ดโยนซ้ายเข้าไปเลย
โอ้โห
อย่ามองไม่เห็นเลยวะ
ไฟแดงเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผี
อะไรอะไรไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยมันหายแล้ว
มุมแมงมุมแมงมุม
ผี แมงมุมแมงมุม มึงเก็บแฟนมาโยนได้อีกครั้งนะ
มันเก็บไม่ได้นะเนี่ย
ไอ้ดินเนี่ยดินดินเนี่ยไอ้ดินกูโดนกูโดนกูโดนเนี่ย
หิวกันโดนเอ้ยกูโดน
จับโอ้ยโอ้ยแมงมุมแมงมุม
กูโดนเหมือนกันกูโดนเหมือนกันเออกูโดนกูโดนกู
นี่ไง ถ่ายไปด้วยถ่ายถ่าย
กระแทกตายเออมุมกล้องคนตาย
โอ้ยกู
อุ้ยที่มัน jump scare ด้วยว่ะ
ไม่ใช่กูถ่ายแล้วเนี่ย
มันเมื่อกี้มาเห็นหน้าแมงมุมด้วย
เสียงเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ถึงปะ
ถึงแล้วมันก็วิ่งเงี้ย
เฮียพันเดียวอ่ะ
อืมไม่ถึงวะ
เดี๋ยวมันมาถ่ายช็อตสุดท้ายอ่ะ
เสียงแล้ว เฮ้ยยังไง ไปแล้วไอ้เหี้ยเอาแค่นี้แหละ
พันสองที่เลยเฮีย
ไปดิ
ไปที่
กูว่าเหี้ย
คลิปวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ